ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ชิตวาค้าไม้นะครับ สาขาสายไหมนะครับ จะพามาดูตัวไม้สักนะครับ หน้า4 นิ้วยาวเมตรหนึ่งก็คือตัวนี้นะนี่ถ่ายรูปมาเลย ครับก็เป็นตัวไม้ที่นิยมใช้มากที่สุดในร้านนะครับ เป็นไม้สักหน้า4 นิ้ว ตัวนี้จะมาบอกข้อมูลก่อนแล้วก็จะมาดูในส่วนของข้อสงสัยที่เพื่อนๆสอบถามกันว่าทำไมหน้า4 นิ้วตัวนี้มัดหนึ่งไม่ถึง1ตารางเมตรนะครับเบื้องต้นมาดูข้อมูลก่อนเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ ให้ดูตัวไม้ก่อน ข้อมูลของไม้สักตัวนี้เป็นไม้อปอนะครับ อายุ 30 ปีขึ้นไปนะครับอบแห้งเรียบร้อยนะครับทำรางลิ้นรอบตัวนะครับนี่ครับจะมีรางลิ้นตัวผู้แล้วก็ในฝั่งของตัวเมียนะครับ หน้าไม้ใช้งานอยู่ นะครับ อยู่ที่นี่มาดูตัวนี้ครับ 9 เซนนะครับ แล้วก็ความยาว 1 เมตรนะครับผม เป๊ะตรงนะครับอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ในส่วนของความหนาจะอยู่ที่ 1.8 เซน นะครับลองวัดให้ดู นะครับ วิธีการปูเราก็จะใช้การปูโดย การทากาวลงไปกับพื้นปูนขัดมันนะฮะแล้วก็สามารถปูได้ทันทีไม่ต้องวางตรงตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของราคาตัวนี้ราคาขายนะครับ ขายเป็นตารางเมตรนะครับ ตารางเมตรละ 1,650 บาท แล้วก็ตัว 1 มัดเนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 10 แผ่น 10 แผ่นก็จะได้ 0.90 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ย1ตารางเมตรจะได้มากกว่า 1 มัดนะครับ ได้ประมาณ 11 แผ่นนะครับ เราขายให้ตามจริงก็คือสั่งกี่ตารางเมตรแล้วก็ส่งให้ตามตารางเมตรตามนั้นเลยนะครับ บางร้านเนี่ยก็จะขายแบบเป็นมัด เพราะฉะนั้นเนี่ยมัดหนึ่งก็จะได้น้อยกว่า1ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะพลาดตรงนี้มากมากเลย ถ้าร้านเนี่ยไม่บอกความจริงว่าสมควรจะขายตามจริงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับ ผมชิตวาค้าไม้นะครับ ขายส่งพื้นปาเก้ไม้สักบันไดไม้สักนะครับ ราคาส่งจากโรงงานโดยตรงนะครับ โทรได้เลยนะครับ 098 นะครับ 441 4224 นะครับ หรือว่า add ไลน์ตามที่ขึ้นด้านล่างนี่เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นมี 2 สาขาบางใหญ่และสายไหมนะครับ สนใจก็ทัก inbox ข้อความมาหรือว่าส่งข้อความมาทางไลน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ